ค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับข้อสอบแข่งขันค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะทำข้อสอบแข่งขันสอบเข้าม .สี่ โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะ โดยวันนี้นะคะจะมีทั้งหมดสองข้อค่ะมาเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ จากโจทย์นะคะ กล่องสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้างสิบเซน กว้างนะคะสิบเซน สูงสามเซนนะคะ ก็คือเอาไม่เอ่อขออภัยค่ะ คือมีน้ำบรรจุอยู่ในกล่องนะคะ สูงสามเซน นำปริซึมสามเหลี่ยมตันนะคะ ซึ่งหน้าตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ด้านประกบมุมฉากนะคะ ยาวด้านละหกเซน ความสูงของปริซึมนะคะสิบเซนก็คือตรงนี้ ใส่ลงไปในกล่องนี้นะคะทำให้ระดับน้ำในกล่องสูงขึ้นเป็นสี่เซนค่ะ และด้านประกบมุมฉากส่วนที่พ้นน้ำนะคะ จะมีความยาวด้านละสองเซนค่ะ กล่องใบนี้มีความยาวเท่าใดนะคะ โดยจากตรงนี้นะคะ ระดับน้ำที่สูงขึ้นทำให้รู้ว่ามันแบบระดับน้ำส่วนที่เพิ่มขึ้นก็คือเพิ่มมาหนึ่งเซนนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะให้กล่องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ มีความยาวเป็น x เซนนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ คือกล่องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีความยาว x เซนติเมตรนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรารู้ว่าน้ำนะคะ น้ำก็คือมีน้ำอยู่บรรจุในกล่องสูงสามเซนติเมตรค่ะ เราเขียนก่อนเลยค่ะว่ามีน้ำบรรจุอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมมุมฉากสูงสามเซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ จากโจทย์เหมือนกันนะคะ เมื่อเรานำปริซึมนะคะ เมื่อนำปริซึมนะคะ ไปใส่ไว้ในกล่อง มันจะทำให้ระดับน้ำนะคะเพิ่มขึ้นเป็นสี่เซนค่ะ เราเขียนไว้เหมือนเดิมค่ะ เมื่อนำปริซึมสามเหลี่ยมตันใส่ลงไป ทำให้ความสูงของน้ำ เป็น สี่ เซนติเมตรค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราได้อันนี้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็ เอ่อ สิ่งที่เราที่จะรู้ได้ก็คือเราจะรู้ว่าปริมาตรของน้ำส่วนที่เพิ่มขึ้น คือส่วน นี้ใช่ไหมคะ จะเท่ากับปริมาตรของวัตถุส่วนที่จมอยู่ในน้ำ คือมันจะเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าปริมาตร ของน้ำ ส่วนที่เพิ่มขึ้น เท่ากับ ปริมาตรของวัตถุ ส่วนที่จมอยู่ในน้ำ ค่ะ เราก็จะได้ว่า จะได้เท่ากับ กว้าง คูณ ยาวคูณสูงนะคะ คือปริมาตรปกติเลยค่ะ ก็จะได้ว่ากว้างนะคะ กว้างก็คือ สิบ ส่วนความยาวคือ x ส่วนความสูงที่ เพิ่มขึ้นที่เรานี้ก็คือ หนึ่ง ค่ะ ได้ว่า สิบ คูณ x คูณ หนึ่ง ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ สิบ x ลูกบาศก์ เซนติเมตร ค่ะ ต่อไปนะคะ เรารู้ว่า ปริมาตร เอ่อ ปริมาตรสามเหลี่ยมตันนะคะ มีด้านประกบมุมฉากค่ะ ยาว หก คือด้านละหกนะคะ ก็เมื่อใส่ลงไปกล่องกล่องรูปสี่เหลี่ยมนี้แล้วใช่ไหมคะ ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นถึง สี่ เซน จากเดิม สาม เซน เราจะรู้ว่าดังนั้น ปริมาตรของน้ำ ส่วนที่เพิ่มขึ้น จะเท่ากับปริมาตรของวัตถุส่วนที่จมอยู่ในน้ำนะคะ ก็จะเหมือนอันนี้เลยนะคะ เราจะรู้ว่าปริมาตรที่ส่วนที่ที่จมอยู่ในน้ำนะคะ เราเรารู้แล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้ก็คือ สิบ ลูกบาศก์ใช่ไหมคะ เราจะได้ว่าปริมาตรของปริซึมปริซึมส่วนที่จมอยู่ในน้ำจะเท่ากับปริมาตรของปริซึมทั้งหมดลบของปริปริมาตรของปริซึมส่วนที่พ้นน้ำค่ะ ก็คือจะได้ว่าตรงนี้ ปริมาตรของปริซึมส่วนที่อยู่ในน้ำนะคะ จะเท่ากับ ปริมาตรของปริซึมทั้งหมด ลบกับ ปริมาตรของปริซึมส่วนที่พ้นน้ำ ปริซึมทั้งหมดนะคะ เราก็จะได้ เอ่อ ก็คือตามสูตรเลยนะคะ จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยด้าน ด้านนี้นะคะ ด้านประกอบมุมฉาก แล้วก็คูณด้วยความสูงนะคะ จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณหกคูณหกคูณสิบ ลบกับปริมาตรของปริซึมส่วนที่พ้นน้ำ ส่วนที่พ้นน้ำเมื่อกี้ก็ตามส่วนส่วนสองคือส่วนความยาวที่พ้นน้ำก็คือด้านละสองนะคะ แล้วก็คูณสิบความสูงเหมือนเดิมค่ะ ก็จะตัดได้นะคะ ก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบลบ ยี่สิบนะคะ จะเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็ตรงนี้นะคะ เรา เอ่อ ปริมาตรของน้ำส่วนที่เพิ่มขึ้น จะเท่ากับปริมาตรของวัตถุส่วนที่จมอยู่ในน้ำ ในเมื่อเรารู้ว่าปริมาตรของวัตถุส่วนจมอยู่ในน้ำเท่ากับ สิบ เอ็กซ์ ลูกบาศก์ งั้นเราก็แทนตรงนี้เท่ากับ สิบ เอ็กซ์ เลยค่ะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ x ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ ส่วนสิบ ก็จะเท่ากับ สิบหก เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้ว่า กล่องใบนี้ มีความยาว สิบหก เซนติเมตร ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ จากโจทย์นะคะ เนินแห่งหนึ่งสูงกว่าระดับของแนวราบ สามพัน ฟุต ก็คือสูงประมาณ สามพัน ฟุต จากจุด A ซึ่งอยู่บนระนาบนี้ จุด A สังเกตมุมยกขึ้นของยอดเนินเป็น หกสิบ องศา คือจากนี้มา ปล่อยลูกบอลลูนจาก A นะคะ ให้ลอยตรงขึ้นไปด้วยความเร็วสม่ำเสมอในบอลลูนนะคะ บอลลูน เมื่อลอยขึ้นไปได้ ห้า นาทีนะคะ ผู้ที่อยู่ในบอลลูนวัดมุมยกขึ้นของยอดเนินได้เป็น สามสิบ องศา ก็คือจากนี้ สามสิบ นะคะ จงหาความเร็วของบอลลูนที่ลอยขึ้นไปเป็นไมล์ต่อชั่วโมงนะคะ ค่ะ เราก็จะ เอ่อ ให้ ให้ ซี ดี นะคะ เป็นความสูง ของเนินสูง สามพันสามร้อย ฟุต แล้วก็ให้ เอ บี เป็นความสูง ที่ลูกบอลลูน อยู่สูงจากพื้น ก็คือ x ฟุตนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ มุม ดี เอ ซี เป็นมุมยกขึ้น ของยอดเนิน มีขนาด หกสิบ องศาค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ มุม อี บี ซี เป็นมุมยกขึ้น ของยอด จากที่ขึ้นไป ห้า นาที จากที่ขึ้นไป ห้า นาทีนะคะ จะเป็น สามสิบ องศา ค่ะ เราก็จะได้ว่า จากตรงนี้นะคะ ดี เอ นะคะ จะเท่ากับ อี บี ดี เอ เท่ากับ อี บี ซึ่งจะได้เท่ากับ y นะคะ ก็คือจากในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เอ ดี ซี ก็คือตรงนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ ดี ซี นะคะ เราก็จะได้ว่าแทนหกสิบ เหตุผลที่เราใช้ เอ่อ เหตุผลที่เราใช้แทนนะคะ เพราะว่าเราต้องการหาด้านที่เป็น ด้านที่เป็นด้านชิดนะคะ แล้วก็ในเมื่อเรารู้ด้านที่เป็นด้านฉาก เออ ด้านตรงข้ามมุม A ค่ะ เราก็เลยใช้แทนนะคะ เพราะว่าแทนก็คือข้ามชิดก็คือข้ามมุม A กับชิดมุม A นะคะ เราเลยใช้แทนหกสิบค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ซี ดี ส่วนด้วย ดี เอ แทนหกสิบนะคะ ก็จะได้รูทสามนะคะ ซี ดี ซี ดี ก็คือ สามพันสามร้อย ส่วนด้วย ดี เอ ก็คือ y เราก็จะได้ว่า y นะคะ เท่ากับ สามพันสามร้อย ส่วนด้วยรูทสามนะคะ เราก็เอ่อทำให้ส่วนมันเป็นจำนวนเต็มนะคะ ก็จะได้ว่า สามพันสามร้อย เอ่อ เรา เราก็จะได้ว่า ส่วนข้างล่างมันก็จะเป็นสามใช่ไหมคะ ก็ตัดเป็น จะได้ว่าเป็น หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย คูณด้วย square root สามฟุต ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะดูมาดูในรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก บี ซี อี ก็คือตรงนี้นะคะ บี ซี อี นะคะ มุมฉาก ขออภัยนะคะ เส้นจะจะแบบไม่ค่อยตรงนิดหน่อยค่ะ เราก็จะใช้แทนเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเรารู้ เรารู้ตรง ตรงที่เป็นฝั่งนี้กับฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ว่าแทน สามสิบ องศานะคะ เท่ากับ ซี อี ส่วนด้วย อี บี แทน สามสิบ นะคะ เป็น หนึ่ง ส่วนรูทสาม ก็ ซี อี นะคะ เมื่อกี้ก็คือจากตรงนี้จะได้ สามพันสามร้อย ลบ x นะคะ ส่วน อี บี ก็คือค่าที่เราได้มาเมื่อกี้ก็คือค่า y นะคะ อี บี อี บี นะคะ ค่า y ค่ะ เราก็จะได้ว่า สามพันสามร้อย ลบ x ส่วนด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อย square root สาม ก็เราจะคูณ เอ่อ แก้สมการนะคะ ก็ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย square root สาม เท่ากับ เท่ากับ สามพันสามร้อย square root สาม ลบ root สาม x ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้ เอ่อ root สาม นะคะ หารตลอด เราก็จะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่ากับ สามพันสามร้อย ลบ x ค่ะ เราจะได้ว่า x เท่ากับ สามพันสามร้อย ลบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ค่ะ ซึ่งจะได้เท่ากับ สองพันสองร้อย ฟุตค่ะ ค่ะ และก็ เอ่อ เราจะ เรารู้มาค่ะ มานะคะว่า หนึ่ง ไมล์นะคะ เท่ากับ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ฟุตค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะหาว่าได้ทั้งหมดกี่ไมล์นะคะ เราก็จะได้ว่า สองพันสองร้อย ส่วนด้วย ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ไมล์ค่ะ ต่อไปนะคะ จากสูตร จากสูตรหาความเร็วนะคะ ก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t ก็จะได้ว่า สองพันสองร้อย ส่วนด้วย ห้าพันสองร้อยแปดสิบ นะคะ ส่วนด้วย ห้าส่วนหกสิบ ห้าส่วนหกสิบนะคะ ก็คือ ห้า นาทีนะคะ กับต่อด้วย หกสิบ นาทีนะคะ คือต่อชั่วโมงค่ะ ก็จะเป็น ก็จะได้ว่า สองพันสองร้อย ส่วนด้วย ห้าพันสองร้อยแปดสิบ คูณด้วย หกสิบ ส่วนห้า เราก็จะตัดได้นะคะ อันนี้ห้า ห้าสี่ยี่สิบ สอง สี่ร้อยสี่ สาม สามสองหก สามหนึ่งสาม สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามหกสิบแปด อันนี้ก็ตัดได้เหมือนเดิม สอง สอง แปดสิบหก แปดสิบแปด แล้วก็ แปดสิบห้า แปดสิบแปด คูณ สี่ร้อยสี่สิบ นะคะ มัน เออ คูณห้านะคะ จะได้ สี่ร้อยสี่สิบ ค่ะ ก็จะได้ว่าเท่ากับ ห้า ไมล์ เพราะฉะนั้นนะคะ จะตอบได้ว่า บอลลูนนะคะ ลอยขึ้นไป ด้วยความเร็ว ห้า ไมล์ต่อชั่วโมงค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับโจทย์สองข้อนี้ ขอบคุณสำหรับ การ รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ